กระบวนการกำหนดนโยบาย การกำหนดนโยบายสาธารณะเป็นกระบวนการที่ดำเนินการเพื่อให้ได้ซึ่งรัฐเพื่อนำไปแก้ไขหรือพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น แนวทางและกระบวนการกำหนดนโยบายสาธารณะใน ห้า ตัวแบบมีดังนี้ หนึ่ง ตัวแบบสถาบัน เป็นนโยบายสาธารณะเกิดขึ้นจากสถาบันทางการเมืองที่เป็นทางการ โทมัสมีสาระสำคัญว่า นโยบายสาธารณะเป็นผลผลิตของการที่ทำหน้าที่ของสถาบันต่างๆ ที่เป็นทางการ ตัวแบบสถาบันที่ถูกโจมตีและน่าสนใจทางบทบาทในการทำนโยบายสาธารณะเท่านั้น นโยบายสาธารณะมาจากการผลิตของสังคมทางการเมือง ฝ่ายนิติบัญญัติ ฝ่ายบริหาร ฝ่ายตุลาการ พรรคการเมือง
สอง ตัวแบบกลุ่ม Group Model คือนโยบายสาธารณะที่เกิดขึ้นจากผลการต่อสู้ระหว่างกลุ่มในสังคม ดาวิด โทแมน เป็นตัวแบบมาจากแบบทางการเมืองโดยมองว่า นโยบายที่กำหนดยังไม่เกิดความสมดุล กลุ่มบุคคลที่มองว่าตัวเองเสียผลประโยชน์จะไปแรงสนับสนุนจากกลุ่มอื่นๆ ตัวอย่างเช่น นโยบายค่าเงินบาท เกิดจากการต่อสู้ของกลุ่มผลประโยชน์ที่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องแตกต่างกัน
สามนะครับ ตัวแบบของทฤษฎีส่วนเพิ่มนะครับ Instrumental Theory นะครับ คือการกำหนดนโยบายโดยไม่จำเป็นต้องใช้เชิงเหตุและผล แต่เป็นการตัดสินใจโดยพิจารณาจากข้อมูล โดยในการใช้ศักยภาพอย่างครบถ้วน เพราะเวลานั้นมีอย่างจำกัดในการสร้างนโยบายใหม่ และกะและจะช่วยรักษาความตึงเครียดในการทางการเมืองได้ เออและยังจะช่วยรักษาเสถียรภาพทางรัฐได้อีกด้วย ตัวแบบนี้จึงเหมาะกับการเมืองในแบบประชาธิปไตยที่เป็นสังคมพหุลักษณะ นโยบายจะสร้างนโยบายและการสร้างงบประมาณนั้นจะไม่ทำหน้ามือเป็นหลังมือ แต่จะใช้ความพึงพอใจให้แก่กลุ่มต่างๆ โดยการใช้นโยบายแบบดั้งเดิมไว้นั่นเอง
ตัวแบบที่สี่ ตัวแบบชนชั้นนำ Elite Model คือนโยบายสาธารณะเกิดขึ้นจากการชี้นำของชนชั้นนำในสังคม โทมัส อาร์ ดา นโยบายสาธารณะจากความพึงพอใจหรือค่านิยม หรือผลประโยชน์ของกลุ่มชนชั้นนำหรือชนชั้นปกครอง Elite ในการกำหนดนโยบายมีอยู่สามองค์ประกอบคือ หนึ่ง ชนชั้นนำคือผู้กำหนดนโยบาย สอง ประชาชนทั่วไปเป็นผู้รับผลของนโยบาย สาม ข้าราชการเป็นผู้นำนโยบายไปปฏิบัติ ตัวแบบนี้สามารถใช้อธิบายได้ในทุกระบอบการปกครอง ตั้งแต่เผด็จการจนถึงประชาธิปไตย ประชาธิปไตยแบบไม่เต็มใบจะใช้ตัวแบบนี้อธิบายได้มากกว่าประชาธิปไตยแบบเต็มใบ
ห้า ตัวแบบระบบราชการ โทมัสได้ให้ความสำคัญของระบบราชการว่ามีบทบาทมากต่อการกำหนดนโยบาย ซึ่งตัวแบบนี้จะสามารถใช้อธิบายนโยบายสาธารณะของประเทศที่มีระบบราชการได้ ซึ่งมีบทบาทมากในการกำหนดนโยบายสาธารณะโดยเฉพาะระบอบการปกครอง โดยคณะทหารในประเทศที่กำลังพัฒนาได้เป็นอย่างดี และระบบราชการนี้นะครับ ข้าราชการมีบทบาทมากในการกำหนดนโยบาย ตัวอย่างเช่น ระบบการปกครองไทยในสมัยจอมพลสฤษดิ์ จอมพลถนอม จนมาถึงพลเอกเปรมที่ถูกเรียกว่าระบบ อมาตยาธิปไตยครับ
ในส่วนของบทสรุปในการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ ในการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ จะเห็นได้ว่ามีปัจจัยต่างๆ ส่วนหนึ่งที่ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ จะต้องให้ความสนใจและคำนึงถึงเหตุการณ์ รวมทั้งการวิเคราะห์ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นตามมา เพราะจะมีผลกระทบต่อคนส่วนใหญ่ของสังคม ทั้งนี้ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการกำหนดนโยบายสาธารณะนะครับ ควรดำเนินการออกแบบองค์การให้สอดคล้องตามสภาพแวดล้อมทางการเมืองของชุมชน และส่วนการนำเอาแนวความคิดจากเศรษฐศาสตร์การเมืองมาช่วยเป็นเครื่องมือในการตัดสินใจแก้ปัญหานะครับ ก็จะมีส่วนช่วยทำให้การกำหนดนโยบายมีความชัดเจน เป็นระบบ เป็นระเบียบ และเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นครับ ผมครับ